ทดสอบ อ่าขอเชิญครับขบวนทุกท่าน <laughs> ผู้สูงอายุ <laughs> ผู้สูงอายุครับเชิญ อ่าคนหนุ่มคนกำนั่งฟากเพชรนะครับ อ่าบริการน้ำนะครับบริการน้ำเย็นๆนะครับปิ๊กกับปิ๊กกันด้วยครับ อ่าผู้สูงวัยทั้งหลายครับผู้สูงวัยอายุแปดสิบปีนั่ง ผู้สูงวัยนะครับ ย้ายย้ายเลย
มิพันเตสัพพังอปาราสังกามาสเมพันเตมยังกาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังกาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
กายุโกอายุวัณโณสุขังพลัง
อ่ะ มอบประเคน
โยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้เฒ่าผู้แก่ ตลอดถึงคณะศรัทธาหญิงน้อยชายหญิง ของวัดเรา วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้มากระทำในสิ่งที่เป็นมงคล ได้รวมพร้อมเพรียงกันตลอดถึงพระภิกษุสามเณรคนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มคนเก่า ทั้งนี้เพื่อจะรักษาฮีตประเวณี ของเมืองล้านนาเอาไว้สืบๆต่อไป เป็นประจำทุกปี หลังจากที่เรารดน้ำสระหัวรับเกล้าไปแล้ว ก็จะมีการสุมาคารวะ เพื่อขอ อ่า ลดโทษอโหสิกรรม ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาดีงาม ได้สาธุให้กับมา และวันนี้เราก็ได้มา ขอสุมาลดโทษ เพราะถือว่า เราได้ยกกิจกรรม การมา อาจจะมีกระทบกระทั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งใจดีก็ได้ตั้งใจก็ดี วันนี้เราก็มาขออโหสิกรรม เพื่อมาให้ได้เป็นนิวรณกรรมมันเป็นไปข้างหน้า ลำดับต่อไปนี้อาตมาภาพ จะให้พร เป็นภาษาบาลี โอกาสต่อไป
เม ภันเต มะยัง กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา ตังปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อายุโกอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ลาก่อน
ตะกี้ละแล้วก่อนสุมาถือว่าได้
ได้ รวมตัวกัน ได้มาขอขมาพ่อหนาน สิ่งใดที่คณะศรัทธาทุกครัวเรือน ได้ล่วงเกินทั้งกายก็ดีวาจาก็ดีก็ขออโหสิกรรม ให้คณะศรัทธา
นะเจ้า วันนี้ขออวยพรให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของหมู่เฮาตลอดไป ถ้าลูกหลานได้ปากล้ำกำเหลืออย่างไปก็ขออโหสิกรรมให้ตัวนะเจ้า
ลุงปีครับ
ถ้าขอตัว
อ้าวลุงปีจะเป็นตัวแทน คนเฒ่าฝ่ายผู้ชายผู้ปอ
สุขมันขวัญยืนทุกผู้ทุกคนวันเก่าปีลงไปแล้วปีใหม่จะมาเรามาถึงทุกเข้าดานนี้ขอสุมาคารวะคือพ้นทุกข์พ้นยากคืออยู่เย็นเป็นสุขไม่มั่นคงได้พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีอยู่ดีมีสุขมั่นคง
เปิดไมค์หรือยัง เก้าสิบเอ็ดนะครับ
อันกับก่อนแล้วมันว่าเนาะคนก็คู่คนก็ปัดหมดละอันนี้ก็มีสปีกันเด้อ อ่าสปีติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินัสตุมาโมเตภวะตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสิริจานิจังวุธาปจายิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
ยกยก อาไปเคนแล้วก็เอาน้ำก็มีส้มปล่อยยกโยนเชิญแล้วครับแถวหน้าครับ
อ่าคนหนัง
น้องๆหนุ่มๆอาจารย์พนันครับ
คนหนังแหละ
เอาเข้าไปเข้าไปแถวสองครับกระทงดีนู่น
เป็นหนังดูน
แต่รู้ไหมครับพี่อาจารย์อาจารย์เชิญ
หนังดูน
เข้าไปทางหลังครับอ่า
อย่างออนอ่า
ไปเคนไปเคนน้ำก็บินส้มปล่อย แต่ห้องผมเปิดถ้าห้องผมรายงานเปิดเขาก็มอบไม้ให้ท่านประธานชมรม เอาผัดไทยไปเลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มคนกำ อาหมูกองกองสักสองยกเดี๋ยวมากินผัดไทยก่อนปิ๊ก <laughs> กลุ่มงานสักสองสามยกกับเอามาเจิญเจิญมาตั้งที่หน้าครูบา เดี๋ยวกินผัดไทยก่อนกินผัดไทย เอาไปวางก่อน <laughs> คนหนุ่มคนกลางฟังกินผัดไทยเตี้ยเต้นก่อน เดี๋ยวคือ คือสถาน เอาผัดไทย เอาเอาเอาผัดไทย เอาผัดไทยเอาสองสองหมหมหมงงหน่อย เดี๋ยวฟังฟังพิจารณากินผัดไทยก่อน เอาสองสองสอง
เราไปเคารพ